ขณะนี้เราอยู่ที่สอนอหนองสะพังโอ้ไม่ใช่ดิอ่ารู้สึกจะมันจะรวยลายนะพี่น้องอ่าลุงป่านาอาอ่ามาดูด้วยกันกับลุงป่านาอาว่าจะได้จะโดนหรือเปล่าเงียบหยับเงียบหยับมันคือเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องมันหลุดหรือเปล่าลุงป่านาอาขออนุญาตจกนะครับขออนุญาตจกนะครับเนาะขออนุญาตจกนะครับผมจกแล้วนะทั้งตัวกูบ้านี่โอ้ไม่ไม่สาวน้อยไม่ไม่ไม่สาวน้อยไม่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 สาวน้อยโอ้ไม่ไม่สาวน้อยโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้โหรู้เท่าไหร่รู้เท่าไหร่โอ้ไม่สาวน้อยไม่สาวน้อยโอ้ไม่สาวน้อยไม่ไม่ไม่โอ้ไม่สาวน้อยโอ้ไม่โอ้ไม่สาวน้อยโอ้โอ้ยน้ำตาจะไหลหลังพ่อกันพ่อกันพ่อกันผมสั่นครับเห็นโตสั้นๆอ้ายบ่นี่หนาวอ้ายบ่อยากเว้าอ้ายอยากแก่ผู้ใดเมียบ่แก่นะ